สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเครื่องซีล VacuumSealer ของร้าน vacuumsealer.tepshop.com นะคะ วันนี้เราจะมาตอบข้อสงสัยของหลายๆท่านที่ถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องแรงดูดของตัว VacuumSealer เครื่องนี้นะคะ ว่ามันมีแรงสามารถดูดข้าวสาร 5 กิโลกรัมได้ไหม หรือว่าดูดแอปเปิลหลายๆลูกหรือไก่เป็นตัวๆอย่างนี้ได้หรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะมาลองดูกัน ก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้ถุง VacuumSealer ของทางร้านนะคะ ตัวนี้ก็คุณสมบัติเหมือนเดิมค่ะ สามารถทนความร้อนเข้าไมโครเวฟได้ใช้ซ้ำได้ อย่างตัวนี้ใช้เสร็จแล้วเราตัดถุงทิ้งเอามาใช้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แช่น้ำร้อนเข้า ตู้เย็นช่องแช่แข็งก็ไม่มีการกรอบปริแตกอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้แล้วก็ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ สนใจลองดูได้ที่ร้าน vacuumsealer.tepshop.com นะคะ วันนี้เราจะมาเริ่ม เราได้สอนวิธีการใช้งานเครื่องไปแล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาดูเกี่ยวกับแรงดูดของเครื่องตัวนี้กัน เริ่มจากแอปเปิล อันนี้แอปเปิล8ลูกนะคะ เลขสวยเราก็เลย มาดูกันว่ามันจะสามารถดูดได้หรือเปล่า เครื่องนี้ใช้งานง่ายนะคะ กดล็อกสองข้าง กดเพียงปุ่มเดียวแล้วก็รอ เครื่องก็กำลังดูดอยู่นะคะ ตอนนี้พื้นที่ผิวมันมีเยอะมาก มันก็เลยจะใช้เวลาในการดูดนานสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็จะเริ่มดูดไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าเครื่องดูดจน อากาศภายในเนี่ย ไม่เหลือเลย ก็คือสามารถเก็บถนอมอาหารได้อย่างดีนะคะ ตรงนี้ เมื่อดูดเสร็จเครื่องก็จะทำการซีล ตัว ผลไม้ให้อยู่นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดเปิดออก ก็เรียบร้อย ซีลได้ อย่างดีนะคะ ติดกันไม่มีอากาศอยู่ภายใน แน่นหนา ค่ะ เหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะมาดูกันที่ตัวข้าวสาร 5 กิโลนะคะ ถึงแรงดูดว่ามันสามารถดูดได้ แรงหรือเปล่า นี่นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ เหมือนเดิมกดล็อก2ทีแล้วก็กดเพียงปุ่มเดียวเราก็จัดท่าให้ถุงข้าวสารเราสักเล็กน้อยนะคะ เพียงแค่กดปุ่มเดียวแล้วก็ยืนรอก็จะได้ตัวข้าวสารที่แพ็คซีลเรียบร้อยออกมาอย่างสวยงามนะคะ ตัวนี้มันจะเครื่องจะทำงานจนกว่าจะดูด อากาศ ออกมาจากตัวถุงหมด แล้วก็จะทำการซีลให้พร้อมเลยนะคะ เมื่อซีลเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มเปิดออกปุ๊บ ก็จะได้ข้าวสาร 5 กิโลที่เรา ถ้าอยากได้รูปทรงสวยกว่านี้หน่อยก็จัดแต่งให้สวยงามนะคะ ตัวนี้ ดูดอากาศไม่มีอากาศเหลือภายในค่ะ ทำให้อาหารเราสามารถเก็บไว้ได้นาน ไม่เน่าเสีย ง่ายนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการตอบคำถามของหลายๆท่านที่สงสัยเข้ามาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสนใจยังไง สามารถเข้าไปแวะชมได้ที่ร้าน vacuumsealer.tepshop.com ตาม ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ